The Living Room ตามรอยธรรม
เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หลวงปู่มั่นธุดงค์วัดจากเมืองสกลนคร เพื่อแสวงหาธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านได้จาริกไปทางจังหวัดลพบุรี กระทั่งประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ท่านได้ธุดงค์เข้าเขตป่าเขา เมืองนครนายก ตั้งใจไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำสาริกา ท่านเดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ท่านได้ขอให้ชาวบ้านพาไปส่งที่ถ้ำดังกล่าว แต่ชาวบ้านนิมนต์ให้ท่านเลิกล้มความตั้งใจที่จะไปถ้ำนั้นเสีย เพราะถ้ำนั้นมีอาถรรพ์ ผู้ใดไปพักมีอันเป็นไปทุกราย ไม่เว้นแต่พระธุดงค์ แต่หลวงปู่มั่นบอกว่า ท่านไม่กลัว และท่านจะทดลองพักดู เพราะสงบและเงียบดีขณะที่หลวงปู่มั่น พักที่ถ้ำสาริกาแห่งนี้ในระยะเดือนแรก ท่านรู้สึกปกติดี จิตใจสงบ ไม่มีอะไรพลุกพล่าน ต่อมาท่านรู้สึกว่า โรคเจ็บท้องที่เคยเป็นประจำชักกำเริบ มีอาการรุนแรงขึ้นตามลำดับ ท่านได้หวนคิดถึงคำที่ชาวบ้านพูดกันว่า มีพระมาตายที่นี่สี่รูปแล้ว ท่านจึงคิดว่าท่านอาจเป็นรูปที่ห้าก็ได้ ถ้ายังมีอาการเช่นนี้ เมื่อฉันยาแล้ว โรคก็ยังไม่หยุดกำเริบ ในที่สุด ท่านก็ตัดสินใจใช้ธรรมโอสถรักษา ท่านคิดว่าจะหายก็หาย จะตายก็ตาย จากนั้นหลวงปู่มั่นจึงพิจารณา ถึงทุกขเวทนาด้วยปัญญาอย่างไม่หยุดยั้ง จนในที่สุดโรคก็หาย ความฟุ้งซ่านภายในใจก็ดับลง กลายเป็นความสงบ จิตสว่างออกไปจากร่างกาย ปรากฏว่าท่านเห็นบุรุษคนหนึ่งมีรูปร่างใหญ่โต ถือตะบองเหล็กใหญ่เท่าขา ยาวประมาณสองวา ราวกับยักษ์สาเดินเข้ามาหา และบอกกับท่านว่า
ออกไปซะ ไม่เช่นนั้นจะฆ่าให้ตาย
ในมือที่ถือตะบองเหล็กนั้น สามารถตีช้างใหญ่แค่ทีเดียว ช้างตัวนั้นจะต้องจมลงดินไปแบบมิดเลย โดยไม่ต้องตีซ้ำอีก หลวงปู่มั่นกำหนดจิต ถามบุรุษนั้นไปว่า จะฆ่าอาตมาทำไม อาตมามาทำอะไรผิดหรือ การมาอยู่ที่นี่มิได้มากดขี่ข่มเหง หรือเบียดเบียนให้ใครเดือดร้อน ถึงขนาดต้องฆ่ากันเสียให้ตาย บุรุษผู้นั้นกล่าวต่อไปว่า
ข้าเป็นผู้มีอำนาจ รักษาภูเขาลูกนี้อยู่นานแล้ว ท่านกำลังมาสร้างอำนาจเหนือข้า ซึ่งข้ายอมไม่ได้
หลวงปู่มั่นจึงถามว่า หากท่านเป็นผู้มีอำนาจ และเก่งจริงอย่างที่อวดอ้างแล้ว ท่านสามารถมีอำนาจเหนือกรรมและเหนือธรรม อันเป็นกฎใหญ่ ปกครองมวลสัตว์ในสามโลกด้วยหรือไม่ บุรุษผู้นั้นตอบว่า
ไม่
หลวงปู่มั่นจึงกล่าวว่า พระพุทธเจ้าท่านสามารถปราบกิเลสที่คอยอวดอำนาจว่าตัวเองดีตัวเองเก่งอยู่ภายใน คิดอยากเข็นฆ่าผู้อื่นให้หมดสิ้นไปจากใจได้ ส่วนท่านที่ว่าตัวเองเก่งนั้น ได้คิดปราบกิเลสตัวนั้นให้หมดสิ้นไปบ้างหรือยังล่ะ บุรุษผู้นั้นแสดงอาการเกรี้ยวกราด และตอบว่า
ทำไมข้าต้องทำ
หลวงปู่มั่นเทศต่อว่า อัตภาพร่างกายอันยาวา หนาคืบของเราก็ดี ของคนอื่นก็ดี เป็นแต่เพียงธาตุสี่ขันธ์ห้า เราโกรธเขาเพื่อประโยชน์อะไร เราชังอะไรของเขา ความโกรธนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ทว่าเราระงับไม่ไหว ก็ทำให้จิตใจของเราเป็นทุกข์ เกิดความเดือดร้อนเหมือนกับไฟเผาไหม้อยู่ในจิตใจ เหมือนกับลูกไฟสุมอยู่ในจิตใจ ไม่รู้จักสาง จักเย็นลงได้ เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ไปแล้ว ก็มีนรกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าในที่สุด ท่านว่าท่านเป็นผู้มีอำนาจอันใหญ่หลวง ปกครองอยู่ในเขตเขาเหล่านี้ อำนาจที่ทำให้ตนให้เป็นคนบาป ปราบกิเลสตัวเองไม่ได้ ถ้าท่านมีอำนาจ มีฤทธิ์เหนือธรรมแล้ว ท่านจะฆ่าอาตมาก็ได้ เพราะอาตมาไม่กลัวความตาย แม้ท่านไม่ฆ่าอาตมา อาตมาก็ยังต้องตายอยู่ดี เมื่อกาลของมันมาถึง เพราะโลกนี้เป็นที่อยู่ของมวลสัตว์ ผู้เกิดมาแล้ว ต้องตายกันทั่วหน้า แม้แต่ตัวท่านเอง ที่กำลังอวดตัวว่าเก่งในอำนาจ จนกลายเป็นผู้มืดบอดอยู่ในขณะนี้ ท่านก็ไม่ได้เก่งกว่าความตายและกฎแห่งกรรมที่ครอบงำสัตว์โลกไปได้ เมื่อหลวงปู่มั่นแสดงธรรมจบลง บุรุษผู้นั้นก็ได้ทิ้งไม้ตะบองเหล็กลงจากบ่า แปลงกายจากร่างยักษ์หน้าตาโหดเหี้ยม กลายเป็นบุรุษผู้แสดงความเคารพ และได้กล่าวคำขอโทษต่อท่านหลังจากนั้นเขาก็มีความเคารพเลื่อมใสในธรรมเป็นอย่างยิ่ง และปฏิญาณตนนับถือพระรัตนตรัย โดยให้หลวงปู่มั่นเป็นที่ยึดเหนี่ยว และเป็นองค์พยานด้วย พร้อมทั้งให้ความอารักขาแก่ท่านเป็นอย่างดี และขอนิมนต์ท่านให้พำนักอยู่ที่นี่นานๆ เขาจะเป็นผู้คอยดูแลไม่ให้มีอะไรมาเบียดเบียน หรือรังแกท่านเลยภายหลังได้มีพระธุดงค์รูปอื่นๆมาพักปฏิบัติธรรมเป็นประจำ และได้พัฒนาวัดมาโดยลำดับ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พระครูประหลัดเจือ กิจจทโร ได้มาพักปฏิบัติธรรม และพัฒนาวัด โดยก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆขึ้นมาใหม่หลายรายการ โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตั้งอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ มีอาคารเสนาสนะ ประกอบด้วยอุโบสถ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ศาลาการประเรียน สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก วิหาร สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปูชนียวัตถุ มีพระพุทธรูปปูนปั้นปางสมาธิ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นรูปหล่อโลหะ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และมีโรงเรียนปริยธรรม แผนกธรรม ได้เปิดสอนเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ